สวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรภรชัย จูอนุวัฒนกุล ก็จะนำเสนอบทความเรื่องการจัดการเรียนการสอนโดยใช้การเรียนรู้ปัญหาเป็นฐานหรือ พี บี แอล สำหรับ อาชีพใหม่ที่เกิดจากเทคโนโลยีสมัยใหม่ ในส่วนของบทนำนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยมีความต้องการผู้ที่มีความรู้และทักษะ ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับ การเข้ามาของเทคโนโลยีสมัยใหม่เช่น การออกแบบ ติดตั้งระบบไฟฟ้าสำหรับชาร์จยานยนต์ไฟฟ้ารวมถึง การออกแบบระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ ซึ่งกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Problem Based Learning นะครับก็จะเป็นกระบวนการที่จะนำมาใช้ในการเตรียมความพร้อมเนื่องจากว่าความพร้อมและความตั้งใจของผู้เรียนเนี่ยก็จะมีผลต่อการเรียนรู้แล้วก็กระบวนการแก้ปัญหานะครับ รวมถึงการสร้างนิสัยการเรียนรู้นะครับต่อยอดการเรียนรู้รวมถึงการฝึกฝนทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะครับรวมถึงการทำให้ผู้เรียนได้เห็นความก้าวหน้านะครับหรือเห็นผลลัพธ์จากกระบวนการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆในด้านของไม่ว่าจะเป็นระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์หรือปัญหาในการติดตั้ง ระบบไฟฟ้าสำหรับชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งในกระบวนการการออกแบบการสอนเนี่ยก็จะมีการกำหนดวัตถุประสงค์การเรียนรู้ และมีการแบ่งกลุ่มผู้เรียนนะครับแล้วก็ใช้กิจกรรมกลุ่ม เพื่อส่งเสริม กระบวนการการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ Problem Based Learning โดยมีการมอบหมายให้ ให้ผู้เรียนไปหาโจทย์ปัญหาจริงๆนะครับหรือ ให้ภารกิจที่มอบหมายกับผู้เรียนไป จากนั้นเราก็จะมี วิธีการวัดและประเมินผลผู้เรียนนะครับ ที่สอดคล้องกับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้นะครับมีการ ใช้เครื่องมือนะครับสนับสนุนการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Padlet Mural นะครับเพื่อติดตาม ความก้าวหน้าของผู้เรียนนะครับและให้คำแนะนำหรือให้ข้อมูลย้อนกลับกับผู้เรียน ผู้เรียนก็จะได้ไปปรับรวมถึงกลุ่มผู้เรียนนะครับก็จะได้ระดมสมองนะครับปรับปรุงทักษะกระบวนการแก้ปัญหา ก่อนที่เราจะทำการวัดและประเมินผลผู้เรียนจริงๆ ซึ่งกรอบในการออกแบบการสอนนะครับก็จะเน้นห้าด้านด้วยกันหนึ่งเน้นสร้างการเรียนรู้และการพัฒนานะครับก็จะมีการเตรียมพร้อมผู้เรียนนะครับสร้างนิสัยในการเรียนรู้ แล้วก็ทำการ ปรับปรุงพัฒนานะครับในสิ่งที่เขาได้ลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับ ที่สำคัญคือกระบวนการ พี บี แอล เนี่ยมันก็จะมีกระบวนการที่ชัดเจนนะครับก็ ก็จะส่งเสริม ใช้กระบวนการนี้ให้เขาเรียนรู้อย่างเป็นระบบนะครับค่อยๆพัฒนาต่อยอด การเรียนรู้ไปทีละขั้นนะครับแล้วก็เป็นทีมเวิร์กมากขึ้น ให้เขาประยุกต์ใช้ความรู้กับสถานสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับเขาก็จะมีเป้าหมายเป็นการกระตุ้นให้เขา พยายามที่จะแก้ปัญหานะครับ สร้างการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์นะครับเมื่อเขาได้ลงมือปฏิบัตินะครับฝึกคิดวิเคราะห์นะครับทำงานเป็นทีมเขาก็จะเห็นเริ่มเห็นผลลัพธ์จากกระบวนการแก้ปัญหานะครับโดยเฉพาะการสร้างนิสัยในการ แก้ปัญหานะครับหรือคิดวิเคราะห์อย่างเป็นระบบสำหรับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขายังไม่ค่อยเจอปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับยังไม่ค่อย มีใคร ได้ทำการวิเคราะห์และแก้ปัญหาจริงๆเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาได้ริเริ่มในการ ทำอะไร ในสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำแล้วเขาก็จะ สามารถเรียนรู้ได้แล้วก็เกิดผลลัพธ์การเรียนรู้ขึ้นมาได้จากกระบวนการ problem based learning เมื่อเรามีกรอบเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็จะเป็นกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ problem based learning เนี่ยก็จะประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนนะครับก็จะมีการกำหนดปัญหาโดยให้เขาไปค้นคว้าหาข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นจริงนะครับ เขาก็จะได้ตั้งประเด็นหรือกำหนดปัญหาที่เขาต้องการแก้ปัญหาขึ้นมา จากนั้น จากการแบ่งสมาชิกภายในทีมนะครับเขาก็จะแบ่งหน้าที่กันนะครับไปหาข้อมูลนะครับไปรวบรวมปัญหาแล้วก็มาระดมสมองกันนะครับ อภิปรายกันนะครับวิเคราะห์หาสาเหตุว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่อะไรนะครับรวมถึงแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหานั้นๆขั้นตอนต่อมาคือเป็นการวิเคราะห์และกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ร่วมกันนะครับเขาก็จะ โหวตนะครับว่าประเด็นไหนหรือปัญหาปัญหาไหนที่เขาจะทำการศึกษาหรือมาวิเคราะห์นะครับรวมถึงหาวิธีการแก้ไขปัญหา จากนั้นสมาชิกภายในกลุ่มนะครับก็จะเริ่ม เริ่มไปหาคำตอบนะครับไปค้นคว้าหาวิธีการแก้ปัญหานะครับแล้วก็มาสรุปอีกทีหนึ่งภายในกลุ่มนะครับเพื่อนำเสนอผลงานแล้วก็ประเมินผลงานร่วมกันนะครับ ในในเรื่องของประเด็นวิธีการแก้ปัญหานั่นเอง ขั้นตอนต่อมาคือทางผู้สอนก็ มีการกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้เพื่อให้นักศึกษาสามารถที่จะโฟกัสประเด็นที่เขาจะไปค้นหาได้นะครับหรือปัญหาจริงที่เขาไปค้นหาได้ไม่ว่าจะเป็นเน้นการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาและประยุกต์ความรู้นะครับสำหรับสองเรื่องหลักใหญ่ๆนะครับจะเน้นเฉพาะสอง สองเรื่องนี้เท่านั้นก็คือปัญหาทางด้านระบบไฟฟ้าสำหรับชาร์จยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็การออกแบบระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ เน้นให้เขาสามารถอธิบายได้ วิเคราะห์ได้ รวมถึงนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาตามหลักการนะครับ การออกแบบรวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆนะครับ ให้เขาสามารถออกแบบโดยใช้โปรแกรมไม่ว่าจะเป็น พี วี ซี Designer ในการออกแบบระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ รวมถึงสามารถที่จะใช้ องค์ความรู้ที่เขาเรียนมาในวิชาออกแบบมาออกแบบเพิ่มเติมสำหรับ ระบบไฟฟ้าสำหรับชาร์จยานยนต์ไฟฟ้า สร้างความรู้และนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาที่สอดคล้องกับปัญหาที่เขาได้ไปค้นคว้ามานะครับ รวมถึงให้เขาฝึกทักษะในการนำเสนอหรือการสื่อสารภายในทีมอย่างเป็นระบบนั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ ก็จะเน้นในเรื่องของกิจกรรมกลุ่มนะครับ รวมถึงงาน ที่เขา ที่มอบหมายให้เขาไปแก้ไขปัญหานะครับ เพื่อเป็นการสร้างแรงกระตุ้นนะครับ ให้เขาอยากแก้ปัญหานั้นจริงๆนะครับ ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมนะครับ ก็จะมีการ จัดเวิร์กช็อป brainstorming นะครับ ให้เขาเห็นว่าการ brainstorming เป็นทีมควรจะเป็นยังไงนะครับ มีการกำหนดประเด็นของแต่ละท่าน แล้วมีการโหวตเลือกประเด็นปัญหาว่า ควรจะทำประเด็นไหน ที่เป็นจุดที่ สามารถที่จะไปแก้ปัญหาและมี สามารถสร้างความรู้ ไปใช้ในการแก้ปัญหานั้นได้จริงๆนะครับ รวมถึง ให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมีการกำหนด วันส่งที่ชัดเจนนะครับ เพื่อให้ ผู้สอนนะครับ หรือให้ผู้มีประสบการณ์ วิทยากรนะครับ ผู้เชี่ยวชาญที่มาให้ความรู้เนี่ยให้ข้อมูลย้อนกลับได้นะครับ ก่อนที่เขาจะนำเสนอผลงานเป็นกลุ่มนะครับ ให้ ให้ วิทยากรมา จากหลายๆส่วนไม่ว่าจะเป็นสภาวิชาชีพสถานประกอบการนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับงานที่มอบหมายนะครับ รวมถึง ได้เป็นส่วนหนึ่งของ มีส่วนร่วมในการประเมินผู้เรียนนะครับ นอกจากผู้สอนแล้วก็จะให้ทีมวิทยากรนะครับ มาประเมินด้วยนะครับ มีการใช้เครื่องมือในการบันทึกคำถามคำตอบจากการจัดเวิร์กช็อปนะครับ เพื่อเป็นแหล่งค้นคว้าข้อมูลส่งต่อเป็น generation นะครับ รุ่นนี้ก็จะส่งต่อรุ่นถัดไป มันรุ่นปัจจุบันก็จะเห็นข้อมูลย้อนหลังนะครับ ที่รุ่นพี่ทำมานะครับ เพื่อเพื่อใช้ในการติดตามข้อมูลด้วย รวมถึง กลุ่มผู้เรียนปัจจุบันก็จะเห็นผลงานของแต่ละกลุ่มนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นว่ากลุ่มนี้เขาดำเนินการไปถึงขั้นนี้แล้วนะครับ ก็จะได้มีการเร่งรีบนะครับ สุดท้ายก็จะให้แต่ละกลุ่มมานำเสนอผลการแก้ปัญหานะครับที่เขาได้ไปค้นคว้า ค้นหาจากในกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่ม ไลน์ ที่เขาเกิดปัญหาจริงๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีสองด้านที่ว่านะครับ รวมถึงเขาจะได้ทำการออกแบบให้ถูกต้องตามมาตรฐานความปลอดภัยนะครับในการใช้งานด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศในการ จัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับก็จะมีการเชิญวิทยากรนะครับจากบริษัทต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบโซลาร์เซลล์หรือผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับ ก็มาถ่ายทอดประสบการณ์ในเรื่องของการออกแบบการติดตั้งนะครับการตรวจเช็คอุปกรณ์นะครับรวมถึงได้มีการแนะนำอุปกรณ์ต่างๆรวมแล้วผู้ประกอบการก็ได้นำอุปกรณ์จริงๆมาให้ ผู้เรียนได้เห็นได้ลงมือปฏิบัติจริงๆนะครับ มีมีการจัดเวิร์กช็อปนะครับในเรื่องของการออกแบบโดยใช้โปรแกรมไม่ว่าจะเป็น พี วี ซี หรือ Designer นะครับจากผู้ประกอบการนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้ไปได้เยี่ยมชมไปดูงานนะครับได้มีการทดสอบจริงๆว่าถ้าล้างแผงแล้วประสิทธิภาพของแผงเป็นยังไงดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ รวมถึง อุปกรณ์ต่างๆที่ตามมาตรฐาน ของวสทนะครับเช่น Rapid Shutdown ทำงานยังไงนักศึกษาก็จะได้เห็นเห็นภาพนะครับว่าการทำงานของระบบ Rapid Shutdown เป็นยังไง ในส่วนของการวัดและประเมินผลนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งรวมถึง เป็นส่วนสำคัญในการวัดว่าผู้เรียนได้ ได้ผลลัพธ์การเรียนรู้ตามที่ ผู้สอนได้กำหนดในเป้าหมายการเรียนรู้หรือยังนะครับก็จะมีการใช้ เครื่องมือต่างๆเพื่อติดตามความก้าวหน้านะครับ เพื่อให้ผู้เรียนได้ไปปรับปรุงก่อนที่จะได้นำเสนอจริงนะครับเช่นอย่างอย่างตัวอย่างในรูปนี้ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลนะครับคำถามคำตอบจากวิทยากรนะครับรวมถึง เป็นแหล่งข้อมูลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีการใช้แพลตฟอร์ม Mural ในการทำกิจกรรม brainstorming นะครับ ซึ่งในในส่วนของการ brainstorming เนี่ยกลุ่มแต่ละกลุ่มก็จะมีการบันทึกและแต่ละกลุ่มก็จะเห็นข้อมูลของแต่ละกลุ่มได้นะครับว่าทำ brainstorming ยังไงนะครับ รวมถึงเขาได้ค้นพบอะไรนะครับ ได้นำเสนอ สะท้อนการเรียนรู้ว่าเขาได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมจากกระบวนการระดมสมองนะครับ ก็จะมีการประเมินก่อนที่จะนำเสนอก็ให้ทำส่งไฟล์นำเสนอก็จะมีการปรับ สองถึงสาม รอบนะครับไม่ว่าจะเป็นคำผิดนะครับการ การทำไฟล์นำเสนอนะครับไม่ควรจะมีข้อความเยอะเกินไปนะครับรวมถึงดู ดู follow นะครับดูสิ่งที่ผู้เรียนได้ทำเนี่ยไฟล์นำเสนอออกมาเนี่ยมีลักษณะเรียงลำดับขั้นตอนได้ สมเหตุสมผล แล้วก็ทำให้ผู้ฟังเข้าใจได้ง่ายหรือไม่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมี การวัดในเรื่องของการออกแบบนะครับโดยสถานประกอบการก็จะให้โจทย์มานะครับก็อาจจะมีการ fix parameter นะครับ แล้วดูซิว่าแต่ละกลุ่มให้ผู้เรียนแต่ละกลุ่มแข่งขันกันในการออกแบบ นะครับระบบผลิตไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ว่า ควรจะออกแบบที่กำลังผลิตติดตั้งเท่าไหร่นะครับรวมถึงข้อจำกัดต่างๆในการติดตั้งมุมเอียงนะครับทิศมุมอะซิมุตนะครับว่าทำยังไงถึงจะได้พลังงานสูงสุดนะครับ รวมถึงประเมินในเรื่องของจุดคุ้มทุนนะครับ โดยมีการกำหนดราคาของแผงต่อวัตต์ราคาของอินเวอร์เตอร์ที่มีการ fix ขนาดวัตต์มานะครับ ก็ผู้เรียนก็จะสามารถ ออกแบบเพื่อให้ได้ตามตามที่กำหนดหรือตามที่มอบหมายได้นะครับ นอกจากนี้ทางสถานประกอบการก็ยังมี การให้ผู้กลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยนำเสนอเป็นวิดีโอคลิปแล้วไปโพสต์ลงในเว็บไซต์ของสถานประกอบการนะครับ เพื่อสร้างแรงกระตุ้นให้กับกลุ่มผู้เรียนเพื่อสร้างผลงานให้ดีที่สุดด้วยนะครับแล้วก็จะส่งเสริมให้ผู้เรียนสร้างผลงานอย่างเต็มที่นั่นเอง ก็สรุปนะครับกระบวนการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ Problem Based Learning เนี่ยเป้าหมายคือเพื่อลดระยะห่างหรือลดแกปของปัญหาที่เกิดขึ้นจริงกับกระบวนการแก้ปัญหา นะครับให้เข้ากันมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ฝึกแก้ปัญหาในสถานการณ์จริงมากขึ้นนะครับผู้เรียนก็จะเห็นภาพหรือข้อจำกัดต่างๆจากข้อมูลที่ได้มานะครับ การทำงานเป็นกลุ่มนะครับก็จะช่วยให้ผู้เรียนมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความคิดกันมากขึ้น รวมถึงกระบวนการ Problem Based Learning เนี่ยก็จะช่วยทำให้ผู้เรียนเนี่ยแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบเป็นขั้นเป็นตอนนะครับขยับไปทีละขั้นนะครับรวมถึงการนำความรู้มาประยุกต์แก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบนั่นเองนะครับ ส่วนในมุมของผู้สอนการวางแผนการสอนเนี่ยก็พบว่า ถ้าเราสามารถปรับ สมดุลของเนื้อหาหรือการจัดเวิร์กช็อป ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการเรียนรู้นะครับ หรือ การแก้ปัญหาจริงก็จะสร้างให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและพัฒนาไปสู่สายอาชีพที่เขาได้ฝึกฝนได้อย่างมั่นใจในอนาคตนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยการวัดและประเมินผลเนี่ยแทนที่ผู้ผู้สอนจะเป็นคนกำหนดเกณฑ์กติกานะครับ ต่อไปในอนาคตก็อาจจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถที่จะกำหนดเกณฑ์ในการวัดประเมินผลได้ด้วย ก็ขอจบการนำเสนอครับขอบคุณครับ